สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่ นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ช่องพระเรียนสายภูพานนะครับ ขอนำทุกท่านมาชมนะครับ พระเครื่องนะครับของเกจิชื่อดังที่ถือว่าตอนนี้มีชื่อเสียงมากนะครับ ก็คือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับ วัดห้วยด้วนทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเหรียญของหลวงพ่อนั้นสร้างมาค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้หลวงพ่อก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ก็อาจจะทรุดลงไปบ้างนะครับ ช่วงนี้การปลุกเสกต่างๆ ก็จะอาจจะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับ ก็คงอาจจะรวมๆกันนะครับ ช่วงนี้พระก็ยังไม่ค่อยมีออกมามาก แต่ก็คงทยอยออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่าเนื่องด้วยสุขภาพร่างกายของหลวงพ่อเองนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะพามาดูเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ถือว่าได้รับความนิยมนะครับ ค่อนข้าง ระดับดีเลยนะครับ หลังจากที่ผ่านมา 3-4 เดือนนะครับ ก็คือรุ่นของเจริญพร3นะครับ ภาพที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้ก็คือภาพของหลวงพ่อ สมัยที่หลวงพ่อยังเป็นพระหนุ่มนะครับนี่ครับ ก็คือหลวงพ่อนั้นโอ้โหนะตอนนี้อายุก็101 ปีนะครับโอ้โหอันนี้ภาพตั้งแต่สมัยเป็นพระหนุ่มนะครับ ขอบคุณภาพนะครับจากพี่ๆนะครับจากก็หาข้อมูลมาใน Facebook นะครับ เพื่อที่จะเอามาเผยแพร่บารมี เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่า เพิ่งได้มาเหรียญแรกเหมือนกันสำหรับเหรียญ ทองแดงเถื่อนตอกแจกนะครับ ทองแดงเถื่อนตอกแจกนะครับ ก็ ถือว่าหามานานนะครับ เพราะว่าช่วงที่พระออกใหม่ๆนะครับ ราคาแรงมากเหรียญแจก เพราะเหรียญแจกนั้นก็คือจะแจก ในพิธีนะครับ แจกให้คนที่เข้าร่วมพิธี ซึ่งคนที่ไปร่วมพิธีนั้นโอ้โหพี่ไปเข้าคิวตั้งแต่ก่อนวันงานนะ ดังนั้นเข้าคิวรอรับเหรียญแจกเนี่ยนะครับ น่าจะร่วมทำบุญด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ก็น่าจะไม่เยอะนะครับ นะน่าจะร่วมทำบุญกันนิดหน่อยนะครับ100-200นะครับ แล้วก็จะได้รับเหรียญนะครับ แต่ว่าบัตรคิวนี้โอ้โหตั้งแต่ก่อนวันปลุกเสกนะเจริญพร3ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเพราะว่าความสวยนะมีความสวยนะครับแล้วก็ราคานี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเดือนสิงหาเมื่อกี้นี้ค่อนข้างกระโดดนะช่วงนี้ก็หล่นลงมานิดนึงนะครับหล่นลงมาก็ราคานี้นะครับอย่ากระโดดไปเร็วมาก <laughs> ตามไม่ทันนะครับอย่ากระโดดเร็วมากแต่ว่าช่วงพระออกใหม่ๆพระออกแรกๆนี่โหนะ ค่อนข้างแรงนะครับเหรียญแจกนะครับนี่ครับวันนี้พระเอกเหรียญแจกเหรียญแจกเหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่าวิธีการดูบล็อกทองคำของพิมพ์นี้นะครับพิมพ์เจริญพรบนขอบนี้ดูยังไงนะครับเปรียบเทียบให้ดูเลย นะครับนี่คือ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทองแดงเถื่อนตอกแจกนะครับเหรียญนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ จะมีการตอกจะไม่ใช่โค้ดศาลาร้อยปีจะไม่ใช่โค้ดหัวเสือนะครับจะเป็นโค้ดตอกแจกตรงนี้นะครับแล้วก็โค้ดถุงเงินนะเราเรียกว่าโค้ดถุงเงินนะครับตรงนี้นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับโค้ดถุงเงินนะ นี่นะครับด้านหลังก็เหมือนเหรียญทั่วไปนะครับก็มีหมายเลขมีอะไรนะครับ นี่ตอกโค้ดเนี่ยโอ้โหรอยนูนผมบอกทุกครั้งนะครับถ้าเหรียญมีที่ตอกแล้วมีรอยนูนนี่อยากให้เก็บนะมันชัดเจนมันตอกมือนะครับอันนี้แล้วก็มีการตอกหมายเลข number ส่วนต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดูบล็อกทองคำของพิมพ์นี้นะครับว่าดูยังไง มันมีทั้งหมด เจริญพรบนกับเจริญพรล่างใช่ไหมครับสำหรับเจริญพร3แล้วก็จะมีขอบเรียบกับขอบเจริญพรแสดงว่ามันก็จะมีทั้งหมด4แบบหลักๆนะครับแต่ละแบบวิธีการดูบล็อกทองคำก็จะแตกต่างกันนะครับพิมพ์นี้นะครับเวลาดูบล็อกทองคำ เราดูตรงไหนนี่เราจะดูตรง ข้างล่างยอหญิงตรงนี้นะครับนี่ไม้หันตัวนี้นะครับจะติดกับศีรษะหลวงพ่อนะครับนะจะติดกับศีรษะหลวงพ่อนะครับ นะเราก็จะดูหลายๆจุดนะครับเดี๋ยวผมจะมีเทียบให้ดูนะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นไม้เอกนะครับ ไม้เอกจะติดจีวรนะครับจะติดจีวรตรงนี้นะครับ ไม้เอกตรงนี้นะครับจะติดจีวรนี่คือวิธีการดูบล็อกทองคำนะครับแล้วก็ ปลายสระโอ มีเนื้อเกินขีดนิดนึงนะครับ ปุญญกาโมเนี่ยปลายสระโอเนี่ยจะมีเนื้อเกินขีดนิดนึงตรงนี้นะครับ วิธีการดูบล็อกทองคำหลักๆอยู่ประมาณ3จุดตรงนี้นะครับสำหรับพิมพ์นี้นะซึ่งแต่ละพิมพ์ดูไม่เหมือนกันนะพี่นะอย่าเอาพิมพ์อื่น มาดูแบบเหมือนกันนะไม่ได้นะจุดแรกนะครับ นี่ครับไม่หันตรงนี้นะครับใต้ยอหญิงนี้นะครับจะต้องติดกับศีรษะ 2ไม้เอกติดจีวรนะครับติดจีวรนะครับ แล้วก็ปุญญกโมสระโอนะครับมีเนื้อเกินชัดเจนนะครับดูง่ายๆ เดี๋ยววันนี้เราจะดูบล็อกธรรมดาทีนี้ถ้าบล็อกธรรมดา วันนี้มีให้ดูหลายๆเนื้อเลยนะครับ เนื้อนวะ เนื้อนวะเนื้อนวะ บล็อกธรรมดาเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดีกว่าเนาะจะได้เห็น ชัดๆนะครับ เทียบให้ดู เหรียญต่อเหรียญใกล้ๆกันเลยนวะนะนวะ อันนี้ทองแดงเถื่อนนะครับ นี่ชัดๆเนาะ เห็นไหมครับยอหญิงจะ ห่างนะจะห่างศีรษะถ้าบล็อกทองคำจะชิดใช่ไหมครับ จะชิดนะ ต่อไปซูมเข้าไปดูอีกนิดนึง ปึ๊บไม้เอกใช่ไหมครับไม้เอกจะไม่ติดจีวรเห็นไหมครับจะห่างออกไปทางซ้ายมือนะครับ จะห่างออกไปทางซ้ายมือแต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำ ไม้เอกจะติดจีวรนะครับ สระโอปุญญากโมไม่มีเนื้อเกินเห็นไหมครับ จะไม่มีเนื้อเกิน แต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำปุ๊บนี่ถ้าเราเฉียงมุมได้ จะมีเนื้อเกินตรงปลายสระโอ นี่คือเนื้อนวะเห็นไหมครับเนื้อนวะแต่เป็นบล็อกธรรมดาก็สวยนะนี่ถ้านวะก็จะมีโค้ดนอหนูด้วยนะครับออกน้ำทองแบบเข้มๆแบบนี้โอ้โหนะตากลมอีกหน่อยนี่ยิ่งสวยนะ ถ้าใครเก็บแบบพระเก่ามานี่จะรู้เลยคำว่านวะนะ นี่ครับนี่คือบล็อกธรรมดานะครับวิธีเปรียบเทียบเนาะเดี๋ยวมีเนื้ออื่นอีกไหมวันนี้มี มหาชนวนนะครับมหาชนวน มหาชนวนก็สวยเหมือนกันแต่เป็นบล็อกธรรมดาเห็นไหมครับ เทียบให้ดูใกล้ๆเทียบให้ดูใกล้ๆ แต่มันยังอยู่ในถุงซีลเนาะ นี่ครับไม้หันตรงยอหญิงนะครับจะห่างนะครับจะห่าง ไม้เอกเห็นไหมครับ ไม้เอกจะห่าง ออกมานะครับ นี่ครับ ไม้เอกคำว่าหลวงพ่อเห็นไหมครับจะไม่ติดจีวรนะครับจะมาเยื้องมาทางซ้าย แต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำเห็นไหมครับ ไม้เอกของเราจะติดจีวรเลยนะครับ นี่นะครับ ไม้เอกจะเยื้องมาทางซ้ายปุญญากาโมสระโอไม่มีขีดไม่มีเนื้อเกินเห็นไหมครับ ตัวนี้สระโอจะมีขีดมีเนื้อเกินนะครับนี่คือวิธีการดูบล็อกทองคำนะครับ วันนี้ก็ เอามาให้ดูนะครับวันนี้ก็จะมีอันนี้ก็มันปูเหมือนกันนะครับอันนี้ทองแดงมันปูก็จะเป็น ที่จริงเราดูแต่ตรงนี้เราก็ดูเลยเนาะ <laughs> ว่าเป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกธรรมดาสังเกตดูตรงนี้เนาะอันนี้เป็นทองแดงมันปูนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับเจริญพรบุญขอบเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆนะครับเอาเหรียญสวยๆนะ นี่คือวิธีการดูบล็อคทองคำเหรียญสวยๆไม่ให้ดูว่าวิธีดูบล็อกทองคำดูยังไง นะครับดังนั้นท่านใดไม่อยากพลาด ทิปดีๆวิธีการดูบล็อคทองคำตอนนี้ผมรวมได้3พิมพ์แล้วนะผมรวมได้3พิมพ์แล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมรวมข้อมูล แล้วอีกพิมพ์หนึ่ง ยังหาข้อมูลนะครับไม่รู้เขาแบ่งเล่นยังไงนะผมก็พยายามหาข้อมูล แต่ว่าผมก็ไม่ได้มีบล็อกทองคำทุกเหรียญนะ นี่ครับเจริญพร3ผมก็จะรวมข้อมูลไว้นะครับบล็อคทองคำ นี่บนขอบเจริญพรที่เราดูเมื่อกี้นะครับ นี่ครับบนขอบเจริญพรที่เราดูเมื่อกี้ นี่ครับก็จะดูนี่ครับที่ผมให้ดูเห็นไหมครับวิธีการดูนะครับนี่ครับ ไม้เอกแล้วก็ปลายสระโอต่างๆนะครับ นะ แล้วก็วิธีดูบล็อกบนเรียบนะบนเรียบ นะผมก็รวบรวมไว้แล้วแหละนะครับแต่ว่ายังไม่มีตัวเหรียญก็เลย ยังไม่ได้เอามาให้ดูนะครับถ้าบนเรียบดูตรงปลายรอเรือนะครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ปลายรอเรือนะครับดูง่ายๆแค่ตรงเดียวนะครับ ถ้าบนเรียบผมก็หาข้อมูลไว้แล้วนี่ครับ นี่ครับตรงปลายรอเรือจะมีเนื้อเกินนะครับบนเรียบแต่ว่าผมไม่มีเหรียญจริงนะ ผมไม่มีเหรียญจริงแล้วก็ล่างเรียบล่างเรียบนี้ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ดูตรงเส้นเฉียงตรงนี้นะครับวันนี้ก็รวมไว้แล้ว3บล็อกเหลือล่างขอบนะเหลือล่างขอบที่ยังไม่มีนะครับเหลือล่างขอบที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับท่านใดอยากแนะนำเนาะหรือมีวิธีดูที่จะแนะนำผมก็แนะนำมาได้นะผมจะไปหาข้อมูลว่าดูจุดสังเกตตรงไหนนะครับส่วนภาพเดี๋ยวผมไปหา มาเองนะครับเพื่อที่จะเอามาเผยแพร่บารมีแล้วก็เป็นแนวทางในการเก็บสะสมเนาะเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้ววิธีการดูบล็อคทองคำดูยังไงอะไรต่างๆเพราะว่าถ้าเราได้เหรียญบล็อคทองคำมาราคามันก็จะต่างกันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับท่านใดที่รู้นะผมเหลือล่างขอบนะ ล่างขอบตัวนี้ล่างเรียบรู้แล้วบนเรียบรู้แล้วบนขอบรู้แล้วเหลือล่างขอบว่าดูยังไงท่านใดมีข้อมูลอยากแนะนำผมนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับพร้อมที่จะรับฟังและก็รับคำแนะนำจากพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของพระเรียนสายภูพานในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ